โอเคครับ แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ ก็คือผมอะไปเอาโยโย่ขั้นสี่ที่ผมมีอยู่หนึ่งอันจากอีกตัวหนึ่งมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรวมโยเป็นโยโย่ขั้นห้านะครับ ก็คือผมมีกันแตกให้ประมาณยี่สิบห้าใบนะครับก็คือถ้ารวมไม่ได้ภายในยี่สิบห้าใบเนี่ย ก็คือก็เอาไว้ก่อนนะครับ ก็ยังไม่รวมต่อนะครับ โอเคครับ จะได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็ โอเคครับ โอกาสอัปเกรดขั้นห้านะครับ ถ้าทุกคนเคยดูคลิปที่ผมอัพขวานขึ้นห้านะก็จะรู้แล้วว่าโอกาสอัปเกรดขั้นห้าเนี่ยมันคือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆแล้วเราควรเอาของที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ใส่ไว้ทางทางนี้นะครับ แต่คือคราวนี้ผมดูของที่ทำเสร็จแล้ว คือผมไม่ได้ต้องการออฟนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าก็รวมมันไปให้มันเป็นออฟธรรมดาไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำใหม่อยู่ดีนะครับ โอเคครับ สิ่งที่ห้ามลืมนะครับ ใบกันแตกห้ามลืมกดนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอกาสก็ประมาณ คือถ้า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 มองเป็นคณิตศาสตร์ก็ กดหนึ่งร้อยทีจะติดสามครั้งนะครับ ก็คืออย่างมากสุดจริงๆแล้วควรต้องมีใบประมาณสามสิบนะครับ แต่นี้ผมยี่สิบห้าผมอยากวัดดวงดูสนุกๆนะครับ ก็คือ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวไม่ได้ก็เดี๋ยวหาเวลาตีใหม่นะครับ ก็ดูออฟนะครับ ของขั้นห้าก็ออฟจะพุ่งขึ้นมาเยอะมากครับ ตอนแรกขั้นสี่ใช่ไหมครับ ดูเพิ่มความเร็วการโจมตีหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เพิ่มพลังโจมตีสองร้อยสามสิบแปดนะครับ เพิ่ม เอช พี หนึ่งร้อยหกสิบแปด เพิ่ม เอส ที อาร์ สองร้อยสามสิบแปด เพิ่ม Hit Rate หนึ่งร้อยห้า เดี๋ยวมาดูขั้นห้านะครับ ขั้นห้านี่ Hit Rate ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ เอส ที อาร์ เป็นสามร้อยสี่สิบเลยนะครับ อ่า เอช พี จากจากหนึ่งร้อยหกสิบแปด ขึ้นมาเป็นสองร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็การโจมตีก็จาก สองร้อยสามสิบแปด ขึ้นมาเป็นสามร้อยสี่สิบนะครับ แล้วความเร็วการโจมตีก็ขึ้นมาเป็นสองร้อยยี่สิบ ซึ่งมันพุ่งมาแบบเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าก็ถ้าทำยูโยห้าแล้วก็จะ พี วี พี สนุกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มเลย ครั้งแรกนะครับ ไป อุ้ย โอ้โห ผมอึ้งเลยครับ ครั้งแรกคือติดเลยครับ โอ้โห หมดคำบรรยายครับ ทำโยโย่ห้า ใช้กันแตกไปทั้งหมด ตอนแรกเรามีสี่สิบเนาะ ใช้ไปสิบหกใบครับ แต่ว่าเรามีโยโย่สี่อยู่อันหนึ่งนะ เออ ก็ <laughs> ก็เป็นคลิปที่เฮฮาดีครับ ผมก็ ผมก็งงเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่า <laughs> ผมยังช็อกอยู่เลยครับ เออ สามเปอร์เซ็นต์ ครับ เออ กดทีเดียวติดเลยครับ เออ สุดยอดจริงๆนะครับ โอเคครับ ก็ โอ้โห ผม ผม ผมเออเลยครับ <laughs> ผมนี่งงเลยว่ามันมาได้ยังไงนะครับ ไม่เคย ไม่เคยแบบโชคดีขนาดนี้นะครับ ก็คือกดทีเดียวติด สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เห็นกันแล้วนะครับสำหรับวิธีการทำโยโย่ขั้นห้านะครับ กับกันแตกที่ใช้ไปนะครับ แต่แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่า ไม่ใช่ว่าของขั้นห้าเนี่ย คุณจะใช้กันแตกแค่สิบหกใบทำแล้วมันได้แบบผมนะ เพราะว่าผมอ่ะมีของขั้นสี่อยู่แล้วหนึ่งชิ้น ซึ่งผมไปซื้อมานานแล้วแหละ แต่ซื้อซื้อมาจากคนไม่ได้ทำเอง อ่า ส่วนอันเนี้ยก็คือผมจะทำเจส Jester War ผมก็เลยมานั่งทำโยโย่ขั้นห้า ไม่คิดว่ามันจะฟลุกขนาดนี้ อันนี้ผม อันนี้ผมก็ อันนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะว่าแบบ เออ มัน มัน มันได้ได้ยังไง <laughs> เออ เดี๋ยวก็ยังไงก็ถือว่าวันนี้ก็คลิปนี้ก็โชคดีนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เกลือ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมอาจจะมา ถ้ามี ถ้ามีการแตกอีกผมอาจจะมาทำคลิปอัพอัปเกรดโล่นะครับ โล่เป็น เป็นโล่ร้อยแปดสิบนะครับ เป็นโล่ตัวนี้นะครับ จริงๆผมมีโล่ครบแล้วแหละ แต่ว่ากันแตกผมยังน้อยไปหน่อย ผมอาจจะต้องหากันแตกเพิ่ม เป็นโล่ เอส ที อาร์ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำขั้นห้านะครับ เพื่อมาใส่เจสเนี่ยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณคนที่ติดตามชมด้วยนะครับ แล้วก็ จะกดไลค์กดแชร์ก็ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณที่อ่ะขอขอบคุณคนที่มาติดตามช anel ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับผม